สมุทัย ธรรมที่ควรละ สมุทัยคือความจริงว่าด้วยเหตุเกิดแห่งทุกข์ การเรียนรู้เรื่องสมุทัย เพื่อจะได้หาหนทางละหรือบรรเทาเหตุแห่งทุกข์ หรือปัญหาในชีวิตให้เบาบางลง หรือทำลายให้หมดสิ้นไปในที่สุด สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึง นิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าคือสิ่งที่ปิดกั้นหรือขัดขวางจิต ไม่ให้บรรลุคุณความดี ทำให้จิตเศร้าหมอง และทำให้ปัญญาอ่อนกำลังลง มีห้าประการดังนี้ หนึ่ง กามฉันทะ ความพอใจในกาม ได้แก่ ความนึกคิดถึงสิ่งที่ตนปรารถนา เป็นสภาพจิตที่กำลังมีความรักใคร่ พอใจใฝ่ฝัน ติดพัน เพราะอยากได้คนรัก หรือของรัก โดยมีวิธีแก้ คือ หักห้ามใจ ด้วยการพิจารณาถึงความไม่งาม สอง พยาบาท ความปองร้ายคนอื่น ได้แก่ อาการของความโกรธที่ตกตะกอน แต่กลับฟุ้งขึ้นภายในใจ เพราะความผูกใจเจ็บ ถึงคนที่ทำให้เราขัดใจ แต่เราไม่สามารถทำร้ายตอบได้ จึงผูกอาฆาตพยาบาทไว้ในใจ เพื่อหาทางแก้แค้นเขาต่อไป วิธีแก้โดย มีความเมตตาให้อภัย พิจารณาโทษของการจองเวร สาม ถีนมิทธะ ความง่วงเหงา ได้แก่อาการของความง่วงซึม หงอยเหงา หดหู่ จืดชืดเย็นชา ทำให้หมดอาลัยตายอยากในชีวิต ซึ่งจะปิดกั้นใจไม่ให้รับความดีหรือแสดงความดีออกมา เพราะใจไม่มีความพร้อม มีวิธีแก้โดย รู้ประมาณในการกิน เพียรขยัน มุ่งมั่นตั้งใจ สี่ อุทธัจจะกุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญ ได้แก่อาการของความหลงผสมความโกรธอย่างอ่อนๆ ปรากฏออกมาเป็นลักษณะของความรำคาญ หงุดหงิด ไม่พอใจ ไม่ยินดี ใครก็ตามที่ตกอยู่ในอาการอย่างนี้ จะไม่สามารถทำความดีได้ตามที่ต้องการ แม้นอยากจะทำความดีก็ตาม วิธีแก้ คือ สมาธิจิตบำบัด กายบำบัดด้วยงานที่ใช้กำลัง ห้า วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ได้แก่อาการของความไม่แน่ใจ ตกลงหรือตัดสินใจไม่ได้ ซึ่งจะเกิดการชะงักงันต่อการทำความดี มีวิธีแก้โดย ความคิดแบบโยนิโสมนสิการ ปรึกษาผู้รู้ กัลยาณมิตร ค้นคว้าวิจัย ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลและขอขอบคุณผู้ติดตาม ขอขอบคุณค่ะ